มาหยังยายได้หยังมาอีก
ลาดตืมไปแม่มาซอยน้องให้เด้อพะนะ จ่ายเงินแล้วเนี่ยจ่ายเงิน
สวัสดีครับ พ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ มื้อนี้มาเบิ่งปลาครับพี่น้อง ได้ยินข่าวจากเฟซจากไลน์ของเพื่อนๆนะครับ
เอาจากโลเพิ่น
เพิ่นบอกว่าปลาน็อกน้ำมาสั่นครับ แพปลานิลนะครับผม แถวแถวสะพานเทพสุดานะครับผม อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ปลาน็อกน้ำครับ ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าปลาขาดออกเพิ่นว่า ผู้ลางคนก็ว่าปลา มันร้อน น้ำมันร้อน แดดมันร้อน อากาศมันเปลี่ยนมาสั่นครับผม ก่อนหน้านี้ก็ฝนตก สองสามมื้อที่แล้วนะครับฝนตก หลังหลังมาก็ร้อนอ้าว แล้วก็มีอากาศหนาวเล็กน้อยครึ้มเล็กน้อยนะครับ มันก็เลยน็อกนะครับผม นี่ครับปลาเพิ่นก็ทยอยมานะครับผม ทยอยขึ้นฝั่งมานะครับ
อืม อืม นอกนอกตั้ง
ตามที่ถามเพิ่นนะครับสอบถามเพิ่นเพิ่นก็ว่า
นอกตั้ง เมื่อคืนนี่ อืม
ของข่อยยี่สิบหลุมว่าซั่นปลานี่แหละครับ แต่ละหลุมเพิ่นก็ประมาณนี้แหละครับผม แต่ละหลุมนะครับ ของเพิ่นมันยี่สิบหลุมเพิ่นว่า
ก็
ราคาตายใหม่ๆก็สิ
คนเป็นฟานเนาะ
สามสิบบาทยี่สิบบาท กำลังสิตายก็สามสิบบาท ตายใหม่ๆก็ยี่สิบบาท
เออกองนี่มัน
ใหม่จักหน่อยก็สิบห้าบาท
บ่คักมัน
โดนเติบก็สิบบาทนะครับผม มีหลายเจ้านะครับ มีหลายเจ้านำกันนะครับ ผู้ข้าวกับพากันมาเลือกเอานะครับ รถจระวีหนองซีแลนครับพี่น้องสวนกันวืนวันวืนวันรถหลายครับ เบิ้งกองปลาแล้วครับ เป็นรถตัวเป็นตะลุตัวเข้าเจ้าอยู่ครับ ผู้คนเลี้ยงปลาก็ได้ครับ เพิ่นว่าใกล้สิพอจับแล้วครับ อีกสองสามมื้อก็ได้จับว่าซั่น จังได้ปลามาน็อกก่อนครับ เลยบ่ได้ขายนะครับผม ที่จริงบริษัทเขาเจ้าสิมานัดรับกันครับ อีกสองสามมื้อนะครับ ปลาก็เลยมาน็อกน้ำก่อน พระเจ้าก็ทยอยขึ้นมาเลยแหละครับ แต่ละแพก็ทยอยขึ้นมา บ่ได้ลงน้ำไปส่องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ใส่กางเกงขายาวมาครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปครับพี่น้อง ขอบคุณผู้ติดตามนะครับเด้อ มีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเด้อ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้นำนะครับผมผู้ผ่านไปผ่านมานะครับ ชมบรรยากาศไปนำกันนะครับผม
นอกต้องมาเฮิงนี่ครับเมื่อคืนนี่ติ
บ่รู้คือกันนะจ้ะ
อ๋อ
บอกว่าตรงมาเรื่อยๆที่รอบพัฒนาป้ายทาว่าทาเทศสำราญตัวแต่ว่าเขาอะ เขาออกขวาเขาก็ต้องเลี้ยวซ้าย จ้านั่นล่ะมามันมีแตะดอน
โลจักบาทละยาย
จะทางแดง
อ๋อ คือยำไปไกลปานนั้น
จ้าเลี้ยวซ้าย พอสามแยกแรกมันเลี้ยวซ้าย
โลสิบห้าบาท
พอสามแยกที่สองมันเลี้ยวขวา จ้าจ้าจ้า บอกว่าจอดฮาลาน้องมันสิถอยมันมันมันไว้ดู เปิดฝาท้ายมาดิ
รุ่นนี้มันจักโตโลเหรอรุ่น
น้องทางตัวก็โลได้ ตัวแล้วโลเลยจ้ะเพราะว่าได้คิวจับแล้ว
อ๋อตัวละ อ๋อตัวละโลเลยวะติ อืม
มาตามตัวแล้วเสียคุณ เต็มความไม่เติมแต่ อ่านไม่คิวจับเนี่ย
เอา ยังเอามันเต็มเข่งรถ
ได้ข้าวถัง ได้ถัง ใส่ถังสีเขาเหนียวไว้ถังกวแล้ว
สามสิบโลเต็มสอบ เอาสองสอบ
เออสามสิบโล
เอาสองสอบมันยังมาหา
หมดใจแม่ ยาน้ำนองเขาใส่ถุงปลาไว้ บ่มักตัวใหญ่ ฮะ
คือจังซี่ล่ะนี่
มันจะเปล่า
ลาเจ้าของผู้คนมาซื้อนะลาช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
อันนี้มันส่งใหม่ๆอยู่มันบ่แม่น
ถือเฮ็ดหยังนี่มันสิถือคนไหม
ไม่ไม่จ้ะเพราะว่ามันมัน
เนาะ
ไว้ไว้
ตายบางสวยนี่
เนาะมันดำอยู่เนาะมันบ่
คนสิย่างต่ำไหม
มันดำดำอยู่
อืม เต็มเข่งจักโลครับเต็มเข่ง
ประมาณสามสิบสามสิบห้า
อืม
เต็มบ่ให้จังไดนึกมาในอีเมลบ่นี่
มั่นกัน
อันเดียวกันบ่
นั่นเขาเรียกว่าหันโมจักนี่จะมาเห็นไทยเดียวกัน
มาเห็นไทยเดียวกัน มาซอยลูกซอยหลานนะแม่เอ้ย
เด็กซอยทุกคนแหล้วจังหวานเนาะ
โลเท่าไหร่กันครับเนี่ย
สิบห้าค่ะ
อันนี้โลสิบห้าบาท
อืมอืม บ่ซั่นก็เอามันเต็มระยะมันก็แล้วนะครับทางผมก็เอาจักสิบโลก็ได้
หาเบิ่งตัวน้อยกัน
หมออยากได้ตัวน้อย
เออ
ตัวน้อย
ตัวใหญ่มันจังเนี่ยหลาย
แม่น ไม่อยากได้หลายตัว
มันเป็นอย่างไร
ฮะไม่เป็นหยังดอก
ฝาเป็นหยังคือนอกคักแท้
มันห่อนอากาศห่อนอากาศ
มันร้อนว่าติ
อากาศเปลี่ยนครับออกเบิด
บ่
คือคนนี่ละ
อืม
เย็น
ออกเบิดกระตายคือกัน
อืม
มันสุดๆเบิดเลยแม่นี่ปลาใหม่ๆขึ้นพร้อมกันเบิดเลยนี่
มันใหม่อยู่
ครับไม่อีหลีนี่สุดนี่
ส่งใหม่อยู่ส่งใหม่อยู่
เพราะว่ามันบ่ทันเปลี่ยนสีอยู่
สั่งให้เพิ่นแน่ค่ะนะเพิ่นบอก
คนละเจ้าครับมีหลายเจ้าอยู่ เอาเท่าไหร่ครับนี่
เต็มเพียงเลยบ่
เดี๋ยว บอกเต็มปานไหนก็ได้ดอกเอาซ้ำนี่ก่อน เออ เอานั่นดอกตัวใหญ่บ่เอา
แล้วก็เอาตัวใหญ่แม่เพิ่น
เอาตัวใหญ่อ่า
ยัง
ไปพวกเอาดอกพอพอแล้ว
สิบบาท
เออมันโดนแล้ว อันนี้มันใหม่อยู่อยากได้สิบบาทก็เอาก็บอกเพิ่นหยิบให้โลสิบโลสามโลก็ได้
หยิบเอาเองก็ได้เพิ่นให้เรียกเอาเอง
ที่
เรียกก็เรียกเอาเองไว้ด้วย
ที่เออเอาแล้วไป เอาเลยสั่งเขาเจ้าเลยเพราะว่า
ไม่เอาอีกไหมบอก
แมน
นั่นกระเชียวนี่กระเชียว เอาซอยเล่านั่นเขาจะมาเห็นกัน
บ้านเดียวกัน
แล้วว่าพอคนหูจักกันแล้วเราอยากได้ทั้งนี้
หัวจักกัน ช่วยกัน
เอาคนละเจ้า
แมนคนละเจ้า คนละเจ้ากัน บอกเพื่อนตั้งไว้ก่อนเอาตั้งไว้ก่อนด้วยถอยมาเอาดอกครับตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับผม
เอาผ่าเอาผ่าใส่เลยค่ะผ่าปูเลยนะ ผ่าปูก็เจ้า เอาเข้าอ่อนเข้าแค่ใส่นั่นเราเข้าเอาแข็งใส่ข้างบนเลย ยี่สิบห้าจ้ะ ออกไปน้ำแข็งโคเลย สามร้อย สามร้อยจักบาทไปมัน
เจ็ดสิบห้าบาทสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สามร้อยเจ็ดสิบ
สี่สิบโล เจ้าที่ขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวจะได้ถอยเรามาเอาเลยก็ไปเลยเฮาพอน้ำแข็งเฮามีใส่ได้เนาะยายอยู่โดนมาได้เด้
อยู่โดนมาได้
เอออยู่โดนมาได้เพราะว่าปลามันถึกแดดมันร้อน เบิ่งบรรยากาศจักหน่อย
ครับขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับน้อมรับทุกความเห็นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนขอลาเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ